สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังของทาง มาเวล นำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Eternal ฮีโร่พลังเทพเจ้า เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เจมม่า ชาน รับบท เซอร์ซี ริชาร์ด แมดเดน รับบท อิคาริส แองเจลิน่า โจลี รับบท ทีน่า แซลมา ฮาเยก รับบท เอแจก คูเมล นานเจนิ รับบท คิงโก้ ลีอา แม็กฮูด รับบท สไปร์ ไบรอัน ไทลี เฮนรี่ รับบท ฟาทอส ลอเรน ลิตลอฟ รับบท มัคคารี แบร์รี่ คีโอการ รับบท ดรูอิก และมา ดองซอก รับบท กิลกาเมส สำหรับในเรื่องนะครับ Eternal คือเหล่าบรรดาคนที่ถูกอาริเชม ส่งตัวมายังโลก เพื่อปกป้องโลกมนุษย์จากเหล่าดีเวียน ดีเวียนคืออสูรที่ฆ่าเหล่ามนุษย์ ซึ่ง Eternal อยู่บนโลกมนุษย์ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมียแล้ว ในยุคโบราณ มีดีเวียนออกมาฆ่ามนุษย์ Eternal จึงปรากฏตัวขึ้น เหล่า Eternal ต่อสู้กับดีเวียน จนดีเวียนถูกฆ่าตายไปทั้งหมด หลังจากนั้น Eternal ทั้งหมดจึงมาพบมนุษย์ในยุคนั้น ตัดภาพมาในปัจจุบัน เซอร์ซี เธอเป็นหนึ่งใน Eternal เธอรีบมาที่โรงเรียน ซึ่งเดน แฟนหนุ่มของเธอสอนหนังสือแทนเธออยู่ ขณะที่สอนอยู่นั้น เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้น เหล่าเด็กๆจึงแอบใต้โต๊ะ แต่มีลูกสลักจะตกใส่เด็ก เซอร์ซีจึงทำให้ลูกสลักกลายเป็นทรายไป ในคืนนั้น เซอร์ซีและเดนไปเที่ยวผับ ซึ่งมีสไปร์อีกหนึ่ง Eternal ไปด้วย หลังจากสังสรรค์ที่ผับเสร็จ ทั้งสามกำลังเดินทางกลับบ้าน ทันใดนั้น ดีเวียนที่อยู่ในน้ำปรากฏตัวขึ้น เข้าโจมตีทั้งสาม เซอร์ซีและสไปร์เข้าต่อสู้ และบอกให้เดนหนีไป เซอร์ซีใช้พลังทำให้พื้นเป็นทรายแล้วกลายเป็นหิน ทำให้ดีเวียนหยุด แต่ดีเวียนสามารถสลัดหลุดและโจมตีทั้งสอง สไปร์จึงสร้างภาพลวงตาขึ้นมาเพื่อหนีดีเวียน แต่ดีเวียนกลับรู้ว่าตัวจริงอยู่ที่ไหน ขณะที่ทั้งสองจะถูกดีเวียนจัดการ ทันใดนั้น อิคาริสปรากฏตัวขึ้น เขายิงพลังแสงจากตาและหอกไปจัดการดีเวียน ดีเวียนที่ได้รับบาดเจ็บใช้พลังรักษาตัวเอง และดีเวียนก็หายตัวไป หลังจากนั้น อิคาริส เซอร์ซี และสไปร์มาปรึกษากัน เพื่อหาทางไปต่อ ทั้งหมดจึงคิดจะไปพบเอแจกผู้นำของกลุ่ม หนังย้อนไปในอดีต เหล่า Eternal ช่วยเหลือมนุษย์ในยุคบาบิโลน ซึ่งมนุษย์ปลอดภัยจากเหล่าดีเวียน หลังจากนั้น เหล่า Eternal มาประชุมกัน ฟาทอสที่คิดค้นสิ่งต่างๆให้กับมนุษย์ จึงสอนให้มนุษย์ประดิษฐ์คันไถ เพื่อใช้ในการเกษตรขึ้นมา ในคืนนั้นเอง เหล่า Eternal ได้สังสรรค์ร่วมกันกับมนุษย์ ซึ่งสไปร์เป็นคนเล่าที่มาของพวกเธอให้มนุษย์ฟัง แต่มีมนุษย์บางส่วนทะเลาะกัน ดูริกจึงใช้พลังจิตเข้าควบคุม ทำให้เหล่ามนุษย์ไม่ทะเลาะกันอีก หลังจากนั้น อิคาริสที่รู้สึกดีกับเซอร์ซี ทั้งสองจึงรักกันและได้แต่งงานกัน ตัดภาพมาในปัจจุบัน อิคาริส เซอร์ซี และสไปร์เดินทางมาพบกับเอแจก เมื่อเข้ามาในบ้าน พวกเขาไม่พบเอแจก แต่กลับพบเอแจกนอนตายอยู่แล้ว อิคาริสบอกว่า ดีเวนคงดูดพลังรักษาตัวเองได้ของเอแจกไป ขณะที่เซอร์ซีนั่งอยู่กับศพเอแจก มีลูกแก้วออกมาจากตัวเอแจก และเข้ามาในตัวเซอร์ซี เซอร์ซีจึงวับไปเจอกับอลิเชม อลิเชมบอกว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว อิคาริสและสไปร์จึงรีบมาปลุกเซอร์ซี เซอร์ซีบอกว่าอลิเชมบอกกับเธอว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว ทั้งหมดจึงคิดจะไปหาอีเทอร์นอลคนอื่น ตัดภาพมาในอดีต เหล่ามนุษย์ทำสงครามกันเอง ซึ่งไม่มีดีเวียนตัวไหนออกมาโจมตีเหล่ามนุษย์ เหล่าอีเทอร์นอลไม่อยากยุ่งกับสงครามมนุษย์ที่ก่อขึ้นมาเอง ดูริกที่เห็นมนุษย์จะฆ่ากัน เขาจะใช้พลังจิตยับยั้งการฆ่า แต่เอแจกห้ามไว้ เพราะไม่อยากให้แทรกแซง ทันใดนั้น ทีน่าเกิดอาการประหลาด เธอเสกอาวุธออกมา และโจมตีเหล่าอีเทอร์นอล เพื่อนๆจึงช่วยให้เธอได้สติ เอแจกจึงใช้พลังทำให้ทีน่าได้สติขึ้นมา เมื่อทีน่าฟื้นขึ้นมา เธอกลับจำเรื่องที่เธอโจมตีเพื่อนๆไม่ได้เลย เอแจกบอกว่าทีน่าเป็นโรคแมดวีลี่ที่จะได้ยินเสียงแปลกๆในหัว เธอจึงบอกว่าเธอจำเป็นต้องลบความทรงจำของทีน่าทั้งหมด เพื่อไม่ให้ทีน่าอาการกำเริบอีก แต่ทีน่าขอร้องว่าอย่าลบความทรงจำของเธอเลย กิลกาเมสจึงอาสาดูแลทีน่าเอง ตอนนั้นดูริกเห็นมนุษย์ฆ่ากันอีก เขาจะเข้าไปสะกดจิต แต่เอแจกห้ามไว้ ดูริกบอกว่าทำไมต้องห้ามด้วย เอแจกจึงบอกทุกคนว่า เธออยากให้ทุกคนแยกย้ายกันไป เพื่อไปอยู่ร่วมกับมนุษย์ เรียนรู้ และเมื่อดีเวียนหมดแล้ว แล้วจะกลับมารวมตัวกันอีก และบอกเล่าเรื่องราวที่พบเจอมาทั้งหมด ทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไป ตัดภาพมาในปัจจุบัน อิคาริส เซอร์ซี และสไปร์เดินทางมาพบกับคิงโก้ ซึ่งตอนนี้คิงโก้ทำงานเป็นนักแสดง ทั้งสามไปบอกเรื่องที่เอแจกถูกฆ่าตายไปแล้วกับคิงโก้ ทำให้เขาเสียใจอย่างมาก แต่เขาจำเป็นต้องเลือกระหว่างช่วยโลกนี้ไว้ หรือช่วยเหลือคนในคณะทำงาน การุณ เลขาของคิงโก้บอกว่า เขาอยากให้คิงโก้ช่วยโลกนี้ไว้ พวกเขาจะได้อยู่ต่อไปได้ หลังจากนั้นทั้งห้าเดินทางไปหากิลกาเมสและทีน่า ทั้งหมดเจอกับกิลกาเมสและแจ้งข่าวว่าเอแจกตายแล้ว ทั้งหมดจึงไปหาทีน่า ทีน่าอาการกำเริบอีกครั้ง แต่ได้สไปร์สร้างภาพมายา จนทำให้ทีน่าได้สติ ทั้งหมดจึงนั่งทานอาหารด้วยกัน เซอร์ซีออกมาดูรูปที่ทีน่าวาดไว้ กิลกาเมสจึงบอกว่า ทีน่าบอกว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหว ดาวจะแตกเป็นเสี่ยง ตอนนั้นเอง เซอร์ซีว่าไปเจอกับอลิเชมอีกครั้ง อลิเชมบอกว่าเหตุผลที่เขาส่งเหล่าอีเทอร์นอลมายังโลกตั้งหลายพันปีมาแล้ว เพราะเขาอยากให้มนุษย์แพร่พันธุ์กันให้ได้ถึงจำนวนที่กำหนด หลังจากนั้นเทียมัสจะเกิดการอุบัติขึ้น เมื่อเทียมัสปรากฏตัว จะทำให้ดาวดวงนี้แตกเป็นเสี่ยงๆ เอเทอร์นอลก็จะได้กลับยานเมื่อทำภารกิจจบ เมื่ออีเทอร์นอลทำภารกิจจบแล้ว จะถูกล้างความทรงจำทั้งหมด และไปทำภารกิจแบบนี้ที่ดาวดวงอื่นต่อ ซึ่งเหล่าอีเทอร์นอลเป็นแค่หุ่นยนต์เท่านั้นทำให้ไม่มีวันตาย ส่วนดีเวียนนั้นเป็นฝีมือการสร้างของอลิเชมเช่นกัน แต่เกิดความผิดพลาดทำให้ดีเวียนเริ่มฆ่าคน เมื่อเซอร์ซีรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว เธอจึงเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆฟัง อิคาริสบอกว่าเราต้องรวบรวมทุกคน และมาตัดสินกันว่าจะเอายังไงกับการอุบัตินี้ หลังจากนั้นทั้งหมดไปยังหมู่บ้านกลางป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชาวบ้านอาศัยอยู่กลางป่า ดูริกจึงออกมาต้อนรับทุกคน เซอร์ซีจึงเล่าถึงการตายของเอแจกและการอุบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ฟัง แต่ดรูอิกไม่สนใจ เขาอยากสร้างดินแดนของเขาขึ้นมาเอง ในคืนนั้นเองเหล่าอีเทอร์นอลแยกย้ายกันไปพักผ่อน ระหว่างที่เซอร์ซีคุยกับอิคาริส ทันใดนั้น ดีเวียนบุกโจมตีหมู่บ้าน เหล่าอีเทอร์นอลต่อสู้กับดีเวียน เซอร์ซีต่อสู้กับดีเวียนตัวหนึ่ง เมื่อเธอสัมผัสดีเวียน เธอกลับทำให้ดีเวียนกลายสภาพเป็นต้นไม้ ทำให้คนอื่นตกใจอย่างมาก ทางด้านกิลกาเมสและทีน่า ทั้งสองต่อสู้กับดีเวียน แต่ทีน่าอาการกำเริบอีกครั้ง กิลกาเมสจึงสู้กับดีเวียนคนเดียว ดีเวียนเห็นอย่างนั้น จึงเข้าไปโจมตีทีน่า กิลกาเมสจึงสละชีวิตตนเอง จนเขาถูกดีเวียนดูดพลังไป กิลกาเมสจึงตายในที่สุด ดีเวียนตัวนั้นที่ได้รับความทรงจำจึงรู้เรื่องการอุบัติและที่มาของพวกตน เขาจึงบอกว่าเขาจะฆ่าเหล่าอีเทอร์นอลทั้งหมดแล้วหนีไป ทีน่าเสียใจต่อการจากไปของกิลกาเมสอย่างมาก ดูริกจึงตามพวกเซอร์ซีไปด้วย ทั้งหมดจะไปหาฟาทอส แต่ดูริกบอกว่าฟาทอสสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวมนุษย์ไปแล้ว เหตุการณ์ย้อนไปในช่วงทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา ฟาทอสยืนร่ำไห้ เพราะเขาเป็นคนสอนมนุษย์ให้ผลิตสิ่งนี้ขึ้นมา เอแจกจึงได้แต่ปลอบใจ ตัดภาพมาในปัจจุบัน อิคาริสและเซอร์ซีไปพบกับฟาทอส ฟาทอสที่อยู่กับเบน ซึ่งเป็นแฟนหนุ่ม และลูกชายชื่อ แจ็ค อิคาริสและเซอร์ซีจึงเล่าถึงการอุบัติให้ฟาทอสฟัง ฟาทอสบอกว่าเขาไม่ได้ใช้พลังอะไรเลย ตั้งแต่อยู่กับครอบครัว อิคาริสจึงยิงพลังใส่ผนัง ผนังได้รับการป้องกันอย่างดี ฟาทอสยังยืนยันว่าจะไม่ยุ่งเรื่องนี้อีก เบนจึงเข้ามา และบอกให้ช่วยเหลือพรรคพวก ฟาทอสจึงฟังที่เบนพูด หลังจากนั้นเหล่าอีเทอร์นอลทั้งหมดกลับมายังยานของตนเอง เมื่อเข้ามาในยานแล้ว ทั้งหมดจึงได้เจอกับมัคคารี ทั้งหมดจึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับการอุบัติที่เกิดขึ้น ฟาทอสบอกว่าเขามีวิธีหยุดการอุบัติ โดยให้ทุกคนรวมพลังกันกลายเป็นยูนิไม สไปร์ถามอิคาริสว่าจะเอาวิธีนี้ไหม อิคาริสจึงให้เซอร์ซีตัดสินใจ เพราะเอแจกเลือกเซอร์ซีเป็นผู้นำ สไปร์บอกให้อิคาริสหยุดหลอกตัวเองได้แล้ว เพราะอิคาริสเก่งที่สุดในนี้ อิคาริสจึงออกไปข้างนอก และนึกถึงเรื่องราวก่อนหน้านี้ 6 วันก่อน อิคาริสไปพบกับเอแจก เอแจกเล่าเรื่องการอุบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นใน 7 วันข้างหน้า เธอจะบอกเรื่องนี้กับทุกคน เพื่อจะได้หยุดการอุบัติที่เกิดขึ้น เพราะเธอเห็นว่าโลกมนุษย์ไม่ควรถูกทำลาย อิคาริสจึงบอกว่าเขามีอะไรให้ดู ทั้งสองจึงเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือ และพบฝูงดีเวียนอาศัยอยู่ อิคาริสบอกว่าเขาพบว่านี่คือดีเวียนฝูงสุดท้ายบนโลกนี้แล้ว และเขาอยากให้เกิดการอุบัติขึ้น เพื่อทำตามคำสั่งของอาริเชม เขาจึงผลักเอแจกลงไป เอแจกจึงถูกฝูงดีเวียนดูดพลังและถูกฆ่าตายไป อิคาริสจึงนำศพเอแจกมาไว้ที่บ้าน อิคาริสกลับมาที่ยาน อยู่ดีๆ เซอร์ซีรู้สึกได้ถึงการอุบัติ เธอจึงรีบไปถามซาทอสว่า หาวิธีหยุดการอุบัติได้หรือยัง ฟาทอสบอกว่าเขาต้องใช้เวลา มัคคารีจึงวิ่งไปทั่วโลก เพื่อหาพิกัดการอุบัติ อิคาริสจึงไปยังห้อง แล้วใส่ชุดเตรียมต่อสู้ เขาเข้ามาในห้องแล้วทำลายอุปกรณ์ที่ฟาทอสกำลังสร้าง ทั้งหมดงงมากว่าอิคาริสทำอะไร อิคาริสบอกว่าเขาไม่ยอมให้ทั้งหมดหยุดการอุบัติ คิงโก้จะโจมตีใส่อิคาริส แต่อิคาริสขู่ว่าใครขวางเขา เขาจะฆ่าให้หมด สไปค์จึงหนีไปพร้อมกับอิคาริส ทางด้านพวกเซอร์ซีกำลังปรึกษากันว่าจะเอายังไงต่อ ดูริกบอกว่าเซอร์ซีเคยเปลี่ยนดีเวนเป็นต้นไม้ไปแล้ว ฟาทอสบอกว่าทำไมเซอร์ซีไม่ทำให้เทียมัสกลายเป็นหินไป เซอร์ซีบอกว่าเธอทำไม่ได้ แล้วเธอก็ออกจากห้องไป เซอร์ซีเดินไปหาทีน่า ทีน่าบอกว่าเซอร์ซีเหมาะที่จะเป็นผู้นำของพวกเราแล้ว ฟาทอสจึงเดินมาบอกว่าเขารู้วิธีจัดการเทียมัสแล้ว แต่เขาต้องเอาลูกแก้วออกจากตัวเซอร์ซีก่อน เซอร์ซีจึงให้เอาลูกแก้วออกมา ทางด้านอิคาริสและสไปร์ที่นั่งรอการอุบัติ อยู่ดีๆ ยานบินมาทางพวกเขา อิคาริสจึงเข้าไปในยานและต่อสู้กับทีน่า พวกคนอื่นที่เหลือจึงลงมาข้างล่างและเริ่มส่งพลังเพื่อหยุดการอุบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น อิคาริสที่เห็นอย่างนั้น เขาเหาะมาข้างนอก แล้วจัดการเหล่าอีเทอร์นอลทั้งหมด อิคาริสสามารถจัดการเหล่าอีเทอร์นอลได้อย่างง่ายดาย จนดีเวียนปรากฏตัวขึ้น อิคาริสเผลอ ฟาทอสจึงใช้อาวุธขึงตัวอิคาริสไว้ จนอิคาริสทำอะไรไม่ได้ ทางด้านทีน่า เธอเข้าไปปะทะกับดีเวียน ดีเวียนพยายามเกลี้ยกล่อมเธอ แต่เธอก็ได้สติต่อสู้สุดความสามารถ แต่ดีเวียนสามารถจับตัวทีน่าได้ ทีน่าที่กำลังจะถูกฆ่า เธอจึงใช้แรงเฮือกสุดท้าย ฟันไปที่คอดีเวียน จนดีเวียนตายในที่สุด ทางด้านเซอร์ซี เธอใช้พลังทั้งหมดที่เธอมีหยุดการอุบัติของเทียมัส อิคาริสที่หลุดออกมาได้ เขากำลังจะจัดการเซอร์ซี แต่เขากลับนึกถึงเรื่องราวดีๆของเซอร์ซี ทำให้อิคาริสและคนอื่นๆส่งพลังทั้งหมด เพื่อหยุดยั้งการอุบัติของเทียมัส เหล่าอีเทอร์นอลสามารถทำได้สำเร็จ หลังจากนั้นสไปร์ถูกเปลี่ยนให้เป็นคนธรรมดา ตามที่เธอร้องขอเซอร์ซี ส่วนฟาทอสกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว เซอร์ซีที่กำลังเดินกับเบน เบนกำลังจะบอกว่าตระกูลเขามีความลับบางอย่าง ถ้าใดนั้นเหล่าอีเทอร์นอลทุกคนถูกว้าไปหาอลิเชม อลิเชมบอกว่าเขาจะดูว่าโลกนี้สมควรได้อยู่ต่อหรือไม่ โดยดูจากความทรงจำของเหล่าอีเทอร์นอลทั้งหมด และฉาก end credit อันที่ 1 มัคคารี ทีน่า และดูอีกนั่งคุยกัน แต่แล้วได้มีชายสองคนนามว่าแอรอสและพิปมาพบกับทั้งหมด ทั้งสองบอกว่าเขารู้ว่าเหล่าอีเทอร์นอลคนอื่นอยู่ที่ไหน และในฉาก end credit อันที่ 2 เบนกำลังหยิบดาบเล่มหนึ่งขึ้นมา ซึ่งมีพลังงานบางอย่างอยู่ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมในเรื่องทำได้โอเคดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้น ฉากแอคชั่นยังทำได้สนุกสมกับเป็นมาเวลจริงๆ ใครแฟนหนังมาเวลต้องดูเรื่องนี้นะครับ หนังเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับจักรวาลมาเวลทั้งหมด สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ